สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับ วันนี้ท่านใดที่มองหารถยนต์ที่ดูแลง่ายประหยัดสุดๆครับ แกร่งอึดทนครับ รถคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเราเลยนะครับผม คันนี้ครับ รถยนต์ Toyota Corolla Altis ครับ หนึ่งจุดหก G Good ครับผม ตัว G นะครับ เกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส ครับ ตัวท็อปสุดเลยครับผม งดงามมากๆเลยนะครับผม คันนี้ครับ ไม่ใช่ TAXI ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ปี สองพันสี่ แท้ๆนะครับ Minor Change แล้วครับ สภาพสวยกริบแบบนี้สีสวยภายในสดครับ เบาะหนังสวยๆเลยครับ สภาพอย่างนี้ฮะ หายากแน่นอนครับ ท่านใดมองหาอยู่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อนะครับ รถบ้านสภาพดีครับ ทุกรุ่นทุกราคาทุกคันครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ รถบ้านสภาพสวยๆ เราสู้ขาดใจเลยนะครับผม ท่านใดมีรถเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะขายแนะนำได้นะครับ มีค่าแนะนำให้ด้วยครับ โอเคครับ มาเลยครับวันนี้ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ท่านใดที่มองหารถยนต์ราคาสบายกระเป๋าครับ ที่ใช้งานสบายๆครับ แกร่งอึดทนครับ รถคู่บ้านคู่เมืองคนไทยเราเลยครับผมคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ครับผม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ หนึ่งจุดหก G Good ครับ ตัว G นะครับผม เกียร์ออโต้ครับ Airbag เอ บี เอส ครับ ล้อแม็กสี่ล้อครับ เบาะหนังแท้ครับ สวยสดใสครับ รถบ้านโปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับ มือแรกครับ มือเดียวออกห้างเลยครับผม คันนี้ครับ นี่ฮะ สีเทาเมทัลลิกครับ สีนี้สวยจริงๆครับ ผมชอบเลยนะฮะ สีนี้ครับ สวยมากๆครับ สีเทาเมทัลลิกหรือเทาไทเทเนียมนะครับผม งดงามมากนะครับผม นี่ครับ Minor Change ครับ นี่ดูเลยครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ Minor Change ฮะ ปี สองพันสี่ แท้นะครับ หรือ สองห้าสี่เจ็ด แท้ๆครับผม นี่ครับ ดูเลยนะครับ ตัว Minor Change ครับ คันนี้ครับ ไม่ใช่ TAXI ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ TAXI เราไม่เอามาขายอยู่แล้วนะครับ รถบ้านแท้ๆครับ มือเดียวครับ ไม่ใช่ TAXI ฮะ และเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นตัว G ครับ TAXI มันไม่ใช่ไม่ได้เล่นรุ่นนี้นะ เล่นเป็นเกียร์ธรรมดาตัว low นะครับ อันนี้มันตัวท็อปนะนี่ฮะ ตัว G ครับผม หนึ่งจุดหก G Good ครับผม นี่ครับบอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนเลยนะครับนี่ครับสวยสดใสปิ๊งปิ๊งเลยครับผมสีเทาไทเทเนียมครับเทาเมทัลลิกครับ นี่ดูได้เลยนะครับสีเทาสวยสดใสครับรถบางๆเดิมๆครับดูฮะสภาพสีสวยๆครับไม่มีคลื่นเลยนะครับผมตัวถังบางเดิมสนิทแน่นอนครับ ถ้ามีชนรับคืนครับการันตีให้ครับผมรถชนไม่เอามาขายนะครับ นี่ครับ สวยใสแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับแทบไม่มีตำหนิริ้วรอยครับเท่าที่ผมเห็นนะครับผมเห็นจุดเดียวเลยนะครับมุมกันชนฮะมีแค่นี้เลยนะครับให้ดูชัดๆฮะตำหนิสีครับนี่ฮะมีแค่จุดนี้จุดเดียวครับผมนี่ครับเป็นรอยขีดนิดเดียวเองครับผมรอยครูดนิดเดียวครับอ๋อมาดูสภาพยางนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็ก แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับยางดันหลอบครับดูเลยฮะนี่ยางใหม่ๆดอกหนาๆตึมๆแบบนี้ครับยางดันหลอบปีสองพันสิบเก้าครับ ขับดีนุ่มเงียบนะครับผม นี่ฮะยางดอกเต็มฮะใช้ได้เลยครับยาวๆเลยครับ นี่ฮะสวยมีเสน่ห์มากครับสีนี้ครับผม นี่ครับและรถมือเดียวครับหายากสุดๆอย่างแน่นอนครับโปรไฟล์แบบนี้ครับ ในราคาเบาๆฮะภายนงภายในสวยกริบครับเบาะหนังแท้ฮะ ดูกันให้จบคลิปนะครับรวมถึงทดลองขับด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะติดตามชมกันต่อได้เลยครับ มาชมความสวยงามในห้องโดยสารกันเลยครับห้องโดยสารนี่สวยสดงดงามจริงๆเลยครับผม รถอายุขนาดนี้ครับดูเลยครับเก็บความสดความสวยไว้ให้เราได้ดูกันฮะไว้ให้จับจองได้เป็นเจ้าของนะฮะดูเลยครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับดูแลมาอย่างดีครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาแค่ สองแสนเก้าพัน กิโลนะครับผมนี่ครับว้าวๆเลยนะครับไมล์สวยๆไมล์น้อยๆฮะนี่ฮะมาแบบนี้เลยครับผม งดงามมากๆเลยครับดูพวงมาลัยนะครับนี่พวงมาลัยแอร์แบ็กครับ นี่ครับสวยใสปิ๊งเลยครับดูเลยครับผม พวงมาลัยฉ่ำๆเลยฮะสวยๆเลยครับ นี่แผงประตูแผงประตูครับ นี่ฮะ งดงามมากเลยนะครับผมแผงสวิตช์ดูเลยครับนี่ครับ เยี่ยมเลยฮะแจ่มๆสุดๆครับผม นี่ครับ ดูฮะสภาพเบาะนี่ครับมาเดิมๆเลยนะครับผมนี่ผมไม่ได้เก็บงานเลยนะครับนี่ครับมาแค่ฟอกทำความสะอาดทำสปาครับอบฆ่าเชื้อครับ นี่ครับ นี่สวยใสเลยนะครับเบาะหนังแท้นุ่มๆนะครับ นี่ทำมาอย่างดีครับ ดูเลยครับหรูหราอลังการมากครับภายในหนังแท้สีเบจนะครับ ดูฮะคอนโซลนี่ฮะดู นี่ครับ ไม่โทรมสักนิดเลยนะครับรถสภาพแบบนี้ครับ นางฟ้าสุดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่แอร์บงแอร์แบ็กเกียร์ออโต้ครับนี่เครื่องเสียงเนี่ยครับติดรถมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับแอร์เย็นเพลงเพราะแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับนี่ครับ นี่ สุดยอดเลยครับเกียร์ออโต้ครับ ภายในนี่สวยจริงๆครับบอกเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับแกร่งอึดทนดูแลง่ายประหยัดสุดๆเลยนะครับได้ตัว top option เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับไปชมกันต่อครับ สีสันนี่สวยเนียนจริงๆเลยนะครับ นี่ฮะดูเลยนะครับ ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยครับผมนี่ผมไม่ได้เก็บสีนะครับมาแบบนี้เลยฮะ เปิดประตูนะครับประตูคนขับครับผมนี่ครับ ดูเลยฮะแผงประตูประตูสดฉ่ำมากครับรถไม่มีโทรมเลยนะครับ อ่าผมทดสอบกระจกไฟฟ้านะครับ อ่า นี่ครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับผม นี่ ดูเลยนะฮะ พับกระจกนะครับ นี่ฮะกลางแล้วใช้งานได้ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสวยสมบูรณ์มากนะครับระบบไฟฟ้าครบถ้วนครับ นี่ครับ ชมนะฮะภายในสดแบบนี้ครับผม นี่ครับ งดงามมากนะครับ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี Toyota ครับรถคู่บ้านคู่เมืองครับไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้นี่ดูไปดูมาถูกกว่า Vios นะครับ <laughs> รถ Altis ตัว G นะครับดูเลยฮะ ขายราคากันแบบเบาๆเลยครับผม ไม่ใช่ TAXI นะครับอย่าหลงประเด็นนะครับ TAXI ผมไม่เอามาขายนะครับรถบ้านแท้ๆครับมือเดียวเลยนะครับผมดูเลยฮะดูกันชัดๆนี่ครับ เบาะหนังแท้ครับ ว้าวเลยครับ นี่ครับ สวยงามสุดยอดมากครับ นี่ครับ ดูฮะนี่ไม่มีหย่อนเลยนะฮะ กระเป๋าเก็บของด้านหลังเบาะเนี่ยครับ สดจริงๆครับคันนี้ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับได้รถสวยๆแบบนี้ครับ สดๆโปรไฟล์ดีแบบนี้นะครับ นี่ ดูเลยฮะ สดแจ่มมากๆครับขอบอกครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนี่ฮะน้ำแอร์นี่ไหลดีเลยนะครับผม นี่ฮะ ระบายดีมากครับเย็นฉ่ำทั้งคันครับ นี่แผงประตูครับ รถแนวนี้ที่หาในสภาพแบบนี้ผมไม่ค่อยเจอครับนะครับถือว่าหายากฮะ เราคัดสภาพจริงๆนะครับ รถโทรมๆเราไม่เอามานะครับผมนี่ครับ ดูเลยนะครับน้ำมันเครื่องนี่ฮะ ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะเพิ่งถ่ายเลยนะครับผมผมจัดการถ่ายให้เรียบร้อยครับผมดูแล้วน้ำมันเครื่องมันพองๆหน่อยๆฮะ จัดการถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยครับ เอาไปใช้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะรถคันนี้ฮะใช้ไปเลยครับอีกหมื่นกิโลค่อยถ่ายนะครับผมนี่ครับ ดูเลยฮะเกียร์ออโต้ฮะหัวเกียร์แป้นเกียร์ครับ ว้าวๆครับ เบาะ ครับดูกันชัดๆครับผม สวยมากนะครับรถคันนี้ครับ สภาพเยี่ยมจริงฮะ ประตูไม่หลวมไม่ตกนะฮะทุกบานครับแน่นๆครับผม ถ่ายกันแบบซูมๆครับรายงานชัดเจนครับ นี่ฮะ ดูเลยนะครับ ว้าวๆเลยครับ ยางเยิงสวยนะครับนี่ฮะดิสหลังครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัว G Good ครับผม สวยงามมากๆครับคันนี้ครับสุดยอดครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับนะครับไฟท้ายสวยใสครับ minor change แล้วครับ สองพันสี่ แท้ๆนะครับผมนี่ครับ ถ้าเป็นตัว สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม นะฮะตัวก่อนหน้านี้จะเป็นไฟท้ายไม่ใช่แบบนี้นะครับสังเกตให้ดีครับนี่ครับ หนึ่งจุดหก G Good ครับผม ไฟท้าย minor change ครับตัวนี้ครับเปิดฝาท้ายเลยนะครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับด้านท้ายนี่สวยงามเดิมครับทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับเดิมๆครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนเลยครับผม สวยงามอลังการมากนะครับ นี่ฮะ Toyota Altis ครับ นี่ฮะระดับนี่สูงกว่า Vios แน่นอนครับในราคาที่เผลอๆถูกกว่านะครับบอกเลยครับได้ตัว G ด้วยนะครับ นี่ฮะสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับผม แผงไม่อกไม่อัดนี่ยังไม่โทรมเลยครับนี่ครับ ยังอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือครับผมว้าวๆเลยนะครับ สุดยอดมากครับรถคันนี้ครับบอกเลยครับ รถงามมากๆฮะโอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับยี่สิบสี่ธันวานะครับปีหกห้าไปปลายปีแล้วนะครับช่วงคริสต์มาสนะครับค่อยไปต่อนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้เป็นรถปลายปีด้วยนะครับปลายปีสองพันสี่เลยนะครับผมเกือบเกือบสองพันห้าเลยนะครับ มาเลยฮะมาดูหน้าตาความหล่อกันครับ นี่ฮะไฟหน้าไฟตานะครับไฟตัดหมอกครับผม นี่ครับ สวยใสนะครับ กระจังหน้าโครเมียมครับเงาวับเลยครับผมนี่ครับเส้นสายสมบูรณ์เลยครับ นี่ฮะ ไฟหน้าไฟตานะครับสวยงามเลยครับผม ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมครับผมซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดเลยครับสเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดนะครับนี่ครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับดูเลยนะครับนี่ครับสติกเกอร์นี่ใสๆเลยฮะ ไม่โทรมไม่เปื่อยยุ่ยเลยนะครับผม ห้องเครื่องเดิมคานเดิมครับ นี่คราบดำๆนี่คราบกันสนิมนะครับ หัวโช้คเดิมครับกันสนิมนี่พ่นมาตั้งแต่ออกรถเลยนะฮะ นี่สีดำๆเนี่ยครับ นี่สองพันสี่แท้ๆนะครับเพจครับผมเพจครบถ้วนครับสติกเกอร์มอกครับ นี่หัวโช้คเดิมๆครับไม่มีชนอย่างแน่นอนฮะ คราบกันสนิมนี่ยังอยู่ครับผมนี่ครับ ใสมากนะครับสติกเกอร์ อยู่ครบถ้วนครับ ฝากระโปรงเนี่ยครับรอยสแตมป์ toyota ครับ บางทุกจุดเลยนะครับผมไม่มีชนอย่างแน่นอนฮะ สวยงามมากครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี วี วี ที ไอ ครับ เดิมๆเลยครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องเดินเบานุ่มนวลมากนะครับเพราะเสนาะหูมากครับ เดินนิ่งนะฮะไม่มีส่งไม่มีสั่นไม่มีกระตุกนะครับ ระบบระบายความร้อนระบบพัดลมไฟฟ้าระบบแอร์ตัดต่อทำงานปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ครับ รถคันนี้ครับเนี่ยได้ยินเสียงพัดลมไฟฟ้าไหมฮะ อ่าตัดต่อทำงานหมดทุกอย่างนะครับผมรถคันนี้ครับ สมบูรณ์มากๆครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง perfect ครับ ขับขี่ดีครับผม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับรถสมบูรณ์ครับขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะครับ ยางเยิงสภาพสวยครับเป็นตัวท็อปฮะตัว G Good ครับผม ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส ครับ Airbag ครับผมเบาะหนังแท้งามๆเลยนะฮะ รถบ้านใสๆครับโปรไฟล์ดียอดเยี่ยมครับตัว G นะฮะเครื่อง พันหกร้อย ดูแลง่ายครับประหยัดด้วยครับผม นี่ครับโปรไฟล์ดีแบบนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวฮะ แท็กซี่นี่เขาไม่เอากี่พวกเกียร์ออโต้มาใช้หรอกครับตัวนี้เป็นตัวท็อปฮะ นะครับแท็กแท็กซี่ก็จะใช้เป็นตัวที่มัน low สุดครับผมประหยัดต้นทุนครับเกียร์ธรรมดาฮะ นี่ฮะคันนี้รถบ้านแท้ๆครับมือเดียวออกห้างครับ สวยงามหมดจดครับผมพร้อมใช้งานทันทีครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับผมไปดูเลยครับการขับขี่ยอดเยี่ยมเป็นยังไงฮะรถคันนี้ครับ ติดตามชมครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ นี่ครับกุญแจนะครับผม เซ็นทรัลล็อกนะฮะ ไขประตูครับ เปิดประตูแล้วนะฮะ เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ครับ นี่ครับ ไฟ checking ขึ้นหมดครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับผม เลขไมล์นี่สองแสนเก้าพันเองนะครับ โอ้ สตาร์ทติดง่ายครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม นี่ฮะ ความลงความร้อนนี่อยู่ตรงนี้ครับ ผมจอดถ่ายคลิปประมาณชั่วโมงเศษๆแล้วนะครับ นี่ครับ นิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนอะไรทั้งสิ้นครับ ไม่มีไฟอะไรแปลกปลอมโชว์นะฮะ อันนี้ไฟรัดเข็มขัดยังอยู่นะฮะ นี่ครับ เครื่องเสียงนี่ครับ ใช้งานได้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ใช้ได้เลยนะครับ เดิมๆครับ เปิดแอร์ครับผม เอาละฮะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเข้าเกียร์ครับ นี่ครับ ผมจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ อ่า เข้าตรงตัว อาร์ แล้วนะครับ มีสัญญาณปี๊บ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 นะครับ เกียร์จับนุ่มนวลครับ ไม่กระตุกไม่กระโดดเลยนะครับผม นะครับ การจับนุ่มนวลปกตินะครับผม อ่าฮะ ต่อมาเกียร์ว่างครับ ต่อมาเกียร์ดีครับ นุ่มมากครับ อันนี้ไม่มีรู้สึกเลยนะครับผม นุ่มเงียบเลยนะครับ ไม่กระตุกกระตุกแดงสิ้นครับ ปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ดูฮะ น้ำแอร์ นี่ฮะ จอดถ่ายคลิปเมื่อกี้นี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำจริงฮะ น้ำองค์น้ำแอร์ไหลระบายดีมากครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึงฮะ เดี๋ยวไปทดสอบช่วงล่างกันฮะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดกันนะครับ เครื่องพันหกนี่ยอดนิยมสุดๆครับ แกร่งอึดทนดูแลง่ายมากๆครับผม นะครับ ไม่จุกจิกนะครับ ตัวพันหกเนี่ยครับ ดูแลง่ายฮะ อารมณ์อะไรก็ถูกครับ มีหมดเลยครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านฮะ เอาละฮะ ซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดแล้วครับ เงียบสนิทเลยนะครับ นี่ผมขับค่อนข้างกระชากด้วยนะครับ นี่ครับ เพลาคงเพลาขับไม่มีครับ เสียงแก๊ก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 ไม่มีเลยนะครับ ต่อไปขวาสุดครับผม ช่วงล่างแน่นมากครับ นี่ครับ ซ้ายสุดขวาสุดแน่นปึกนะครับ รับรองเลยครับรถคันนี้ครับ สวยพร้อมใช้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองถนนใหญ่กันต่อเลยนะครับ ดูให้จบเลยนะครับผมไปทดสอบการขับขี่กันเลยครับ เอาละครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ เข้าเกียร์ดีครับ ไปเลยครับ ออกตัว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เครื่องพันหกออกตัวได้ดีครับ สมตัวเลยครับ ไม่อืดไม่ตื้อนะครับผม ถือว่าพุ่งใช้ได้ครับ เกียร์สี่ครับ นี่ครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับผม ไหลลื่น smooth ดีทุกเกียร์ครับ จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ครับ smooth หมดครับ นุ่มนวลนะครับ ไม่มีกระตุกไร้รอยต่อนะครับผม นี่ครับ อัตราเร่งดีนะครับ นี่ผมขับออกตัวมา นี่ฮะ ความเร็วขึ้นไปตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับ ในขณะที่รอบเครื่องยนต์นี่ ถือว่าประหยัดเลยนะครับ ยังไม่ถึง สามพัน รอบฮะ สองพัน กว่ารอบนะครับ เนี่ยดูที่ความเร็วร้อยนะครับ ความเร็วร้อยนี่เอง สองพัน กลางๆฮะ สองพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับ อ่า เกียร์ทำงานดีมากครับผม มันแกร่งอยู่แล้วครับ เกียร์ตัวนี้ฮะ ไม่ค่อยเจอปัญหาครับ แทบไม่เจอเลยนะครับ เรื่องปัญหาเกียร์ครับ เกียร์นี่ทนฮะ เครื่องนี่ทนมากครับผม แกร่งอึดทนเลยนะครับ น้ำมันเพิ่งเตือนนะฮะ อ่า เพิ่งเตือนกันเลยฮะ อ่า ครับ นี่ครับ เครื่องพันหกครับ ประหยัดด้วยขับดีด้วยนะครับ บอกเลยครับ เครื่องฟิตแน่นครับ ช่วงล่างนี่แน่นตึบครับผม ไม่มีเสียงอีทแอดกุกกักอะไรไม่มีเลยนะครับ เวลาเลี้ยวก็ไม่มีดังนะฮะ เลี้ยวสุดซ้ายสุดขวาสุดครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ขับดีมากนะครับ รถราคาเบาๆครับ ที่ดูแลง่าย นะขับดีครับ ไม่ใช่แท็กซี่ครับ รถบ้านครับ ดูแลมาดีครับ นะครับ เจ้าของนี่มือเดียวเลยนะครับผม ป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่ม overdrive ให้ดูกันนะฮะ เวลาทดเกียร์ฮะ นี่ปุ่มตรงนี้ครับ นี่ครับ นะฮะ overdrive off เห็นไหมฮะ สีส้มขึ้น โอ ดี off เนี่ยครับ เกียร์จะทดลงมาจากเกียร์สี่หรือเกียร์สามครับ เวลาเร่งแซงครับ กด โอ ดี off ได้นะครับ นี่ครับ เวลาแซงแล้วกด อ่า on ขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็นเกียร์สี่แล้วครับ ใช้งานได้นะครับ overdrive ครับ ทุกระบบนี่สมบูรณ์เลยครับรถคันนี้ครับ เอาไปขับใช้งานได้เลยครับทางใกล้ทางไกลครับ ถือว่าเป็นรถพันหกที่ประหยัดด้วยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ไม่กินไม่ซดเลยนะครับผม ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายครับได้เบาะหนังแท้นุ่มๆด้วยนะครับคันนี้ อ่า เยี่ยมเลยฮะระบบความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อครับ นี่ครับ ไม่ใช่TAXIอย่างแน่นอนนะครับ ขับไปไหนก็ได้ไปไหนก็ถึงนะครับชิวๆเลยครับ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะเดี๋ยวกดคลิกดาวให้ชมกันนะครับกดคันเร่งจมครับ เอาละฮะผมกดคลิกดาวครับ นี่กดคันเร่งมิดนี่เชมาเกียร์สองนะครับกดมิดเลยฮะดูครับ หลังติดเบาะครับพุ่งเลยครับ เกียร์สามฮะเวลาถอนคันเร่งเกียร์สามเวลาเร่งแซงแล้วนะครับแล้วก็เกียร์สี่ครับผม ใช้งานได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับสมบูรณ์มากครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างครับการขับขี่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แอร์นี่หนาวฉ่ำเลยครับสู้แดดสบายครับรับรองครับคันนี้ครับ เหงื่อนี่หลังเหลืองนี่ไม่มีเปียกนะฮะขับรถครับ สภาพดีมากฮะพร้อมใช้ครับผม ท่านใดสนใจครับไม่ต้องลังเลครับยกหูมาคุยกันครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ยินดีบริการทุกท่านนะครับผมโทรมาพูดมาคุยกันครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับอ๋อนิดนึงฮะนิดนึง มันมีมันมีเอ่ออะไรอะกระจก มันมีสะเก็ดรอยสะเก็ดหินอยู่นิดนึงครับผม อ่ามันแทบมองไม่เห็นฮะนิดเดียวครับประมาณจุดสองจุดครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเส้นวิ่งนะครับ ผมรายงานให้ชัดเจนนะฮะ อ่า เกือบลืมฮะนี่ฮะมีรอยสะเก็ดหินนิดเดียวมองแทบไม่เห็นครับนี่ฮะสภาพแบบนี้ครับเอาเป็นว่าท่านใดสนใจครับจะให้ผมเปลี่ยนกระจกบานใหม่ให้ฮะก็ยินดีครับหรือจะเป็นส่วนลดไปครับใช้งานได้ปกติครับกระจกไม่วิ่งไม่แตกนะครับ นี่ฮะพูดคุยกันได้เลยครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสี่พัน ท่านแล้วครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม